พยานในคดีแตงโม SD 1 เทราไบต์จัดเก็บแตงโม EP 1 EP 2 ไม่พอครับ เอาง่ายๆ หนาเป็นปึก เมื่อเริ่ม EP 3 นะครับ เฉพาะวจ8นะครับ ที่เราคัดมานะครับ Digital Forensic นะครับ ก็เกือบ 600 จิกแล้วทุกคนคิดดู แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความยุติธรรมให้กับแตงโม และเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต และความถูกต้องตามหลักความจริง เราเต็มที่ครับ ต้องถอย SSD 2 เทราไบต์มาอีกตัวหนึ่ง เพื่อรองรับนะครับ เพื่อใช้ในการมาสแกนเอกสารทั้งหมดนะครับ ทุกคน เอกสารหนาปึ๊กเลยนะครับ ทุกคน และ Digital Image นะครับ การถ่ายภาพดิจิทัลนะครับ และการสื่อสารทางการแพทย์นะครับ ทุกอย่างนะครับทุกคนถึงแม้มันจะช้านะครับ มันมีเวลาของมันแตงโมมีพลังจริง ๆ นะครับ ขอให้อดใจรอครับ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลา ความยุติธรรมเป็นของทุกคนและทุกคนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้นะครับ ส่งกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาเป็นพลังบวกนะครับ ผมนำให้ผู้ใหญ่อ่านทุกๆ คนนะครับ อาจารย์ปานเทพลุงอัจฉริยะ พี่มนตรี พี่เอกราชนามโภคิน โดยเฉพาะคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับ และช่องผมคือช่องพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับ ยังไม่จบนะครับ คดีใหม่งอกอีกเพียบนะครับทุกคน การตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเราส่งมอบให้กับ DSI นะครับ สิ่งที่ลุงอัจฉริยะยกฟ้องนะครับ แม่ก็ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ เราได้คำพิพากษา เราพบข้อพิรุธเพียบเลยนะครับ ลุงลังไปหมดเลยครับ และวันนี้เช้านี้นะครับ บ้านพระอาทิตย์นะครับ รวมตัวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน ความยุติธรรมเมื่อมาถึงวันนี้แล้ว สิ่งที่ใครได้รับผิดชอบในคดีตั้งแต่กระดุมเม็ดแรก ท่านจะต้องถูกตรวจสอบ ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามจริง ทุกอย่างมันมีเวลาของมันทุกคน แตงโมมีพลังจริง ๆ นะครับ สิ่งที่พวกเราทำเราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียว แต่เราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริง เราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลาครับ ฝากด้วยนะครับ ภาพถ่ายกายทิพย์และ GPS การเดินเรือรอบแม่น้ำเจ้าพระยา นิติดิจิตอลฟอเรนสิกจะไขความจริงทั้งหมดภาพถ่ายกายทิพย์ 21:56 แตงโมทิพย์ มาทำความรู้จักกับเครื่องมือพิเศษตัวนี้กันครับ ฝากด้วยนะครับพี่ป้านาอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับฝากช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ความยุติธรรมเดินทางมาถึงแล้วนะครับขอให้อดใจรอครับ ธงชาติไทยลำดับที่2บุคลากรทางการแพทย์500คนรับรองผลชันสูตรให้กับแตงโมนิดา หนึ่งในศัลยแพทย์ด้านอุบัติเหตุโดยตรงที่เป็นที่ยอมรับของโลก1ใน3และเป็นที่ปรึกษานาซาเคนเนธแมททอก ขึ้นเวทีโลก และสัมมนาคู่กับคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ ให้กับแตงโมนิดานะครับและลงความเห็นตามหลักฐานการประชุมร68บาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ตามหลักฐานการประชุม ความยุติธรรมเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ป้าน้าอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศซึ่งขัดจากหลักความเป็นจริง ของคำพิพากษาศาลนนทบุรีซึ่งเขาบอกว่าแผลเกิดจากใบพัดเรือแต่15ประเทศ ธงชาติไทยลำดับที่2ลงความเห็นบาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งจะต้องมีผู้รับผิดชอบหลังจากนี้เป็นต้นไป หากเราแกะกระดุมเม็ดแรกได้ทั้งหมดความจริงจะมาทั้งหมดครับฝากแชร์ครับ สวัสดีครับ